สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเช็คดวงรายวันของคนเกิดวันศุกร์กันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องความรัก การงาน การเงิน หรือสุขภาพ เรามีคำแนะนำเด็ดๆ สีมงคล และเลขโชคดีที่ช่วยเสริมดวงคุณในวันนี้ อย่าพลาดที่จะฟังและนำไปปรับใช้ให้ชีวิตดีขึ้นครับ ความรัก วันนี้ความสัมพันธ์จะมีความหวานชื่น คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจผ่านเพื่อนหรือกิจกรรมกลุ่ม ระวังอารมณ์หงุดหงิดเล็กน้อยที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด การงาน งานประจำมีโอกาสก้าวหน้า โปรเจกต์ใหม่ๆกำลังเดินหน้าอย่างราบรื่น แต่ควรระวังคำพูดและการสื่อสารเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง การเงิน มีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ แต่อย่าประมาทกับการใช้จ่าย ควรวางแผนงบประมาณให้รัดกุมครับ สุขภาพ ระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารและความเครียด ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และดื่มน้ำมากๆ สีที่เป็นมงคล สีเขียวเข้ม สีฟ้า สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปและความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นครับ เคล็ดลับเสริมดวง พกเครื่องประดับสีเขียวหรือฟ้า และนั่งสมาธิสั้นๆ เพื่อเสริมสมาธิและความสงบครับ เลขที่เป็นมงคล สาม เจ็ด ยี่สิบสี่ ถ้าชอบคำทำนายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง xStories Teller เพื่อไม่พลาดดวงรายวันและเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเสริมชีวิตให้รุ่งโรจน์ทุกวันนะครับ